สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุจะมาทำเมนูขนมหวานนะคะ เป็นเมนูกล้วยไข่เชื่อมราดกะทิค่ะ แต่เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก็มีกล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่แบบเพิ่งจะหำๆมาค่ะ ไม่ถึงกับงอม ถ้างอมแล้วเดี๋ยวจะเละนะคะ แล้วก็มีกะทิเอาไว้ราดนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทราย อันนี้เป็นแป้งค่ะ แป้งข้าวโพดเอาไว้ละลายแล้วก็มาใส่กับกะทิเพื่อให้กะทิข้นนิดหน่อย ถ้าไม่ใส่แป้งเลย พอเราราดกะทิไปกะทิก็จะหายหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ เกลือค่ะ อันนี้น้ำปูนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ในนี้เพื่อจะเอามาแช่กล้วยไข่ เพื่อไม่ให้เขาเละอะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปอกกล้วยไข่ ปอกกล้วยไข่เลยนะคะ เนี่ยค่ะตัดหัวตัดท้าย เดี๋ยวเอาน้ำปูนก่อนนะคะ เนี่ยน้ำปูนใส น้ำปูนใสก็คือเอาปูนมาแช่น้ำ รอให้เขาตกตะกอนให้เหลือเป็นน้ำใสๆ แล้วก็ช้อนเอามา เพื่อเอามาใส่นะคะ นี่ยังไม่ตกตะกอนดี <laughs> พอแช่ไปพักเดียวอะค่ะ นะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยเละนะคะ เวลาเราเชื่อม แต่ก็ไม่ต้องแช่นานนะคะ ถ้านานก็จะแข็งเกินอีก เพราะน้ำปูนเขาจะไปรัด เราก็มาปอกกล้วยนะคะ ตัดหัวตัดท้าย ถ้ามีเส้นเราก็ดึงออก เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แช่ไว้ ตอนนี้กล้วยไข่ก็ปอกแล้วก็แช่น้ำปูนไว้นะคะ ป้าจะแช่ไว้ประมาณสัก10 กว่านาที เพราะว่ากล้วยเขาเหลืองแล้ว ถ้าเป็นแบบหามมากๆเลยแบบเปลือกเพิ่งจะเหลืองหน่อยๆอะไรเงี้ย เราอย่าแช่นานจะแข็ง แต่อันนี้เปลือกเขาเหลืองแล้ว ก็เลยแช่นานนิดหน่อย นะแช่นานเพิ่มไปอีกหน่อยนึง เพื่อไม่ให้เขาเละค่ะ เดี๋ยวเราระหว่างรอเรามาทำน้ำเชื่อมเลยนะคะ ตอนนี้ป้าใส่น้ำไว้นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำตาลทรายใส่ค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลเหนียว ค่อนข้างเหนียว เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องมีตัดรสเค็มหน่อย ตอนนี้น้ำตาลก็เคี่ยว เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เนี่ย ตอนแรกก็เคี่ยวแบบไฟแรงค่ะ ตอนนี้เราก็เบาไฟเพื่อจะใส่กล้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงๆเราใส่กล้วยไปเดี๋ยวกล้วยจะแตก กล้วย ที่แช่น้ำปูนไว้ก็เอาขึ้นแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ เพราะน้ำปูนกินได้อะค่ะ เดี๋ยวเร่งไฟอีกหน่อย อ่อนไป <laughs> ระหว่างที่รอเชื่อมกล้วยนะคะ เราก็มาทำ กะทิราดนะคะ แล้วก็จะใส่หัวกะทิลงไป ป้าใช้กะทิกล่องนะคะ ไม่ต้องใช้หมด มันจะเยอะเกิน แล้วเราก็เอาน้ำผสมในแป้งเนี่ยนะคะ น้ำผสมหน่อยหนึ่ง กลับกล้วยก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็ มาทำน้ำจิ้ม น้ำกะทิราดนะคะ เราก็เคี่ยวอันนั้นไปไฟอ่อนๆค่ะ แล้วเราก็ แป้งนะคะ ป้าใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ผสมน้ำหน่อยนึง เราก็ใส่ ไปแล้วก็ลองคนดู อย่าให้ข้นมาก แล้วก็อย่าให้ใสมาก นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เลย เราก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เกลือ เพื่อตัด ค่ะ แค่นี้เราก็พอแล้วค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาดูกล้วยเชื่อมนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะ น้ำราดนี่อย่าใส่แป้งเยอะนะคะ ค่อยๆเททีละน้อยแล้วคนดู เนี่ยกำลังพอดี ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยกล้วยเขาใสแล้วเนี่ย สุกใสแล้ว ถ้าปล่อยไปนานๆเดี๋ยวจะเละ นะคะ แล้วก็ปิดไฟ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กล้วยไข่เชื่อม แล้วก็ต่อไปแล้วก็มาราดกะทินะคะ กะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ย แป้งใส่แป้งน้อยไปหน่อยเลยไม่ค่อยเกาะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมค่ะ กล้วยไข่เชื่อมราดกะทินะคะ ลองทำกินนะคะ อร่อยค่ะ เมนูของหวาน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ